เคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Ranger นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาพูดถึงนะครับทุกคนก็เห็นหลายๆคนนะครับทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วว่าแบบมันจะมีอีเวนต์ โคลาโบมานะครับในเดือนหน้านะครับคือ SPY X Family นั่นเองนะฮะทุกคนซึ่งมันมีตั๋วกาชาที่ให้เรา login นะครับทุกคนได้ ซึ่งผมคิดบอก ทุกคนก่อนว่าผมคิดบอกว่า ผมจะมาบอกทุกคนก่อนว่าให้เก็บไว้ให้ login ไว้นะครับเพราะว่าทุกคนจำได้ไหมว่าแบบ มันจะมีอีเวนท์ที่มีตั๋วกาชาในแนวเนี้ยมาแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ มันทำให้เราแบบสามารถแบบปั้น ID แล้วก็แบบเล่นสนุกได้ก็คือแบบมันมีตัวโคลาโบนะครับในตู้กาชานั้นแบบตัวเก่งๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องรอดูกันอีกทีว่ารูปแบบมันจะประมาณไหนมันจะเป็นตัวแจกฟรีหรือจะเป็นตัวเก่งหนึ่งตัวแล้วก็แบบอาจจะมีตัวอื่นแทรกด้วยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่ง เบื้องต้นนะฮะทุกคนก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องนี้นะฮะทุกคน ส่วนถามผมรู้จักไหมผมไม่ได้รู้จักจ้ะเพราะไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับบอกได้เลยว่าผมไม่เคยดูไม่เคยติดตามอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้ก็คือแน่นอนแหละโคลาโบก็จะมีตัวเก่งนะทุกคนคือโคลาโบเป็นอะไรที่แบบเดือนที่น่าสนใจเดือนที่หลายๆคนเริ่มเล่นนะฮะทุกคน ใครที่แบบว่ายังไม่มี ID เล่นก็เหมาะมากๆสำหรับการเปิด ID ในเดือนโคลาโบ ไม่ว่าจะครั้งไหนยุคไหนทุกคนจะเปิด ID ในเดือนโคลาโบกันหมด <laughs> เกี่ยวปะก็มีส่วนเพราะว่าหนึ่งสิ่งนะฮะที่แบบทำให้โคลาโบดังอะไรเงี้ย มันมีเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีตัวเก่งๆมันมีแบบอีเวนต์มันเป็นตัวแบบ limited edition อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับว่าเดือนนี้โคลาโบเป็นตัวไหน ยังไงอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะแพ้ไหม ไม่รู้ <laughs> ก็เล่นไปก่อน โอ้โห ลองดูจ้าลองดู น่าจะได้อยู่ในครั้งนี้เพราะว่า ตัวเราเกาะกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะทุกคน โอเค เห็นไหม เนี่ยทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> คือถ้าเล่นก็แบบ ตอนนี้อยากได้เกียร์เจ๋งๆนะฮะทุกคนแล้วก็ตัวเรนเจอร์ ผมรู้สึกว่าผมพอเพียงนะเพราะว่า ผมไม่จำเป็นต้องแบบสุ่มเพิ่มหรืออะไรเพราะว่าตัวก็แบบ มีตัวที่ดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเหลือแค่ปั้นเองเท่านั้นแหละนะฮะ เลิศเห็นไหม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ใครเก็บรูบี้ได้เท่าไหร่แล้วลองมาพูดคุยกันก่อน ในทุกคนลองคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบ เก็บรูบี้ได้เท่าไหร่แล้วหรือว่าใครที่แบบไม่มีรูบี้เก็บเหมือนผมเลย <laughs> แต่ผมก็มีพอมีตั๋วกาชาอยู่นะฮะทุกคนก็ไม่เป็นไร เดือนหน้าเราค่อยแบบ เขาเรียกว่าไง เดือนหน้าเราก็ค่อยแบบ ตายอันดับหน้าก็คือ ตั้งใจเล่นเดือนนั้นก่อน เดือนหน้าไงก็คือเดือนหน้าตั้งใจเล่นเดือนนั้นๆแล้วก็แบบเก็บรูบี้สุ่ม ซึ่ง1เดือน คือใครที่ไม่มีจริงๆก็ต้องยอมรับนะถ้าเป็นสายฟรีก็แบบ ก็เล่นตามไม่มีของเราไปนะครับทุกคนมันก็จะมีตัวฟรีอะไรบ้างแหละทุกคนก็สุ่มลุ้นเอากันได้นะครับทุกคนแต่ว่าใครที่เป็นสายเติมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยสายฟรีรูบี้ตอนนี้เหลืออยู่80 <laughs> ก็ตามนั้นแหละจ้าทุกคนจ้า โคลาโบ ช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าโคลาโบแบบหลุดออกมาบ่อยเนาะว่าไหมทุกคนว่าปะ เมื่อก่อนนี้เหยียบมิดมากนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า